ดาวพระเสาร์นะคะกำลังจะเดินถอยหลังนะคะเป็นระยะเวลา 5 เดือนเศษๆด้วยกันค่ะโดยเริ่มตั้งแต่จุดสตาร์ทเลยนะคะวันที่ 15 มิถุนายนค่ะและสิ้นสุดในวันที่ 29 พฤศจิกายน ปี 2567 นะคะตามปฏิทินโหราศาสตร์นิรายนะลาหิลีนั่นเองค่ะโดยระยะเวลา 5 เดือนเศษๆนี้นะคะแต่ละลัคนาราศีเนี่ยก็จะได้ผลกระทบแตกต่างกันไปนะคะไม่ว่าจะเป็นในแง่ดีก็ได้นะคะคือดาวพระเสาร์เดินถอยหลังก็ให้ผลดีก็ได้นะคะหรือว่าจะเป็นในแง่ทางเสียให้ผลเสียกับลัคนาราศีของคุณก็ได้นะคะซึ่งจะมีทิศทางในตามท้องเรื่องอะไรบ้างนะคะอยู่ที่ว่าดาวพระเสาร์นั้นนะคะจะเป็นดาวประจำเรือนอะไรนั่นเองนะคะเรามาติดตามรับชมกันค่ะว่าลัคนาราศีของคุณเนี่ยจะได้รับผลดีผลเสียจากการที่ดาวพระเสาร์เดินถอยหลังยังไงกันบ้างค่ะเชิญติดตามรับชมได้เลยค่ะมาต่อกันที่ชาวลัคนาราศีมังกรนะคะการที่ดาวพระเสาร์นะคะเดินโคจรถอยหลังเนี่ยจะส่งผลอิทธิพลนะคะหรือว่าผลกระทบอะไรแก่ชาวลัคนาราศีมังกรบ้างในช่วงระยะเวลา 5 เดือนนี้ค่ะชาวลัคนาราศีมังกรนะคะมีดาวพระเสาร์เป็นดาวตัวเองนะคะแล้วก็เป็นดาวการเงินคือดาวเจ้าเรือนกดุมภะนั่นเองนะคะทำให้มีอิทธิพลในเรื่องของตนเองและการหารายได้การเงินนั่นเองค่ะโดยจะเป็นไปตามนี้นะคะนั่นก็คือคนที่เป็นชาวลัคนาราศีมังกรนะคะจะรู้สึกว่าไร้พลังไร้เรี่ยวแรงไร้ความกระตือรือร้นขาดความกระตือรือร้นนะคะขาดความเพียรพยายามขาดความอดทนขาดความเอาจริงเอาจังในการทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งมากๆเลยนะคะเพราะว่าดาวตนเองเนี่ยมีการเดินถอยหลังนะคะทำให้เหมือนพลังของตัวเองเนี่ยถูกลดหายไปครึ่งหนึ่งนะคะดาวพระเสาร์คือดาวของคนลัคนาราศีมังกรพอมันเดินถอยหลังเนี่ยมันเหมือนคนที่มันเดินไม่สะดวกนะคะมันก็จะไม่มีเรี่ยวแรงไม่มีกำลังใจทำอะไรก็ตามนะคะทำให้กิจการงานตอนนี้นะคะจะอยู่ในจุดที่เบื่อเซ็งๆทำอะไรก็ไม่ค่อยมีกำลังใจที่จะทำไม่มีเรี่ยวแรงที่จะทำทำให้การงานมันก็จะไม่ค่อยคืบหน้าตามที่คาดหวังไปด้วยนั่นเองซึ่งจะส่งผลโดยตรงในเรื่องการเงินของคนลัคนาราศีมังกรด้วยนะคะเพราะว่าดาวการเงินเนี่ยก็คือดาวพระเสาร์เหมือนกันพอโคจรถอยหลังแบบนี้นะคะเงินที่รอคอยเงินที่คาดหวังว่าจะได้นะคะโบนัสเงินค่านายหน้าค่าคอมมิชชั่นนะคะหรือว่ากำไรที่ควรจะได้เท่าเดิมนะคะได้แต่ละเดือนมาเท่านั้นเท่านี้นะคะแต่พอใน 5 เดือนนี้มิถุนายนจนถึงพฤศจิกายนเนี่ยจะเป็นช่วงระยะเวลาที่ดาวการเงินเนี่ยมันเดินถอยหลังทำให้กำไรหดลงไปครึ่งหนึ่งนะคะหรือว่ากำไรที่ควรจะได้รับเนี่ยได้ช้าลงนะคะเขาอาจจะจ่ายมาก่อนหน้านี้ลูกค้าของคุณอาจจะจ่ายมาเป็นระยะเงินก้อนเต็มๆใช่ไหมแต่พอ มีดาวการเงินเดินถอยหลังแบบนี้นะคะเขาจะมีการผัดออกไปเลื่อนออกไปนะคะจากที่บอกว่าจะจ่ายวันนี้ก็ถูกเลื่อนออกไปอีก 2-3 อาทิตย์นะคะหรือว่ามีการต่อรองการจ่ายเงินให้มันเป็นงวดมากขึ้นนะคะไม่ได้จ่ายมาเป็นก้อนเดียวใหญ่ๆอาจจะมาเป็นชำระเป็นงวดๆนะคะแต่ละเดือนไปแทนนะคะคือมีการแบ่งจ่ายนั่นเองนะคะไม่ได้จ่ายเต็มจำนวนแบบที่เคยได้รับนะคะหรือว่าการเงินของคุณน่ะไม่ได้แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะคะมันอาจจะไม่ได้เท่าตามที่คุณเคยได้ตอนช่วงครึ่งปีแรกนั่นเองค่ะหรืออาจจะเป็นในเรื่องของสัญญานะคะคุณอาจจะมีการมีสัญญาซื้อขายกันไว้ปิดดีลจ็อบไว้แล้วแต่ว่าเขาอาจจะยังไม่โอนเงินมาให้อาจจะยังไม่โอนมัดจำมาให้นะทำให้เรื่องการสัญญาซื้อขายเนี่ยถูกเลื่อนออกไปก่อนเงินก็ยังจะไม่ได้รับนะคะหรือเขาอาจจะระงับโปรเจกต์การซื้อนะคะระงับโปรเจกต์ที่จะลงทุนอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะหากคุณมีการดีลงานไว้ที่จะลงทุนอะไรร่วมกันแบบนี้นะคะเขาก็อาจจะให้คำตกลงว่าจะลงทุนร่วมกับคุณแต่ว่ามันยังไม่มีการกระทำออกมามีเงินออกมาให้คุณได้เห็นว่าเขาร่วมหุ้นลงทุนกับคุณจริงๆค่ะและโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะใครก็ตามที่ทำธุรกิจเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์นะคะต้องการขายบ้านนะคะต้องการขายที่ดินนะคะอะไรพวกนี้นะคะก็จะมีผลโดยตรงเลยเพราะดาวเสาร์เนี่ยคือดาวเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์นะคะพอดาวเสาร์เขาเดินถอยหลังแบบนี้นะคะที่ทางนะคะที่ดินหรือว่าบ้านนะคะก็จะมีการที่จะขายได้ช้าลงขายได้ยากขึ้นนะคะมีการชะลอในการตัดสินใจนะคะตัดสินใจยากขึ้นนะคะที่จะซื้อนะคะเขาอาจจะมีการบอกว่า น่าสนใจแต่ว่าอาจจะยังไม่ได้ตอบตกลงเซ็นเช็คหรือว่ามีการโอนเงินมีการนัดวันเซ็นสัญญาอะไรกับคุณทั้งนั้นนะคะช่วงระยะเวลานี้นะคะถ้าหากคุณไม่สามารถปิดได้ก่อนวันที่15มิถุนายนนะคะหลังจากนี้ไปมันก็ค่อนข้างที่จะมีเวที่ยากขึ้นนะคะหรือว่าตัดสินใจซื้อขายได้ยากขึ้นค่ะมาต่อกันที่ชาวลัคนาราศีกุมค่ะการที่ดาวพระเสาร์นะคะโคจรเดินถอยหลังนะคะในวันที่15มิถุนายนจนถึงวันที่29พฤศจิกายนนะคะเป็นระยะเวลา5เดือนเศษๆนี้นะคะจะมีอิทธิพลต่อคนลัคนาราศีกุมยังไงบ้างค่ะโดยชาวลัคนาราศีกุมนะคะมีดาวพระเสาร์นะคะเป็นดาวเจ้าเรือนตัวเองนะคะและเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศนั่นเองนะคะก็จะส่งผลโดยตรงในเรื่องของตัวของคุณเองนะคะจะมีโอกาสที่ทำให้คุณรู้สึกเบื่อหน่ายเซ็งกับชีวิตนะคะจะอยู่ในจุดที่คุณนะคะเข้าจุด safe zone ของตนเองมากขึ้นนะคะอยู่ในจุดที่คุณไม่ค่อยมีพลังที่จะทำหรือดำเนินการอะไรนะคะเบื่อเซ็งๆไร้พลังห่อเหี่ยวนะคะไม่มีกระจิตกระใจ ที่จะทำหรือพัฒนาชีวิตไปในด้านอื่นๆนะคะทำให้ชีวิตนะคะอยู่ในจุดที่ อยากหาความสุขให้ตนเองมากขึ้นนะคะมีความกระตือรือร้นในการใช้ชีวิตในการทะเยอทะยานต่อชีวิตน้อยลงนะคะแล้วก็อยากที่จะหาความสุขให้ตัวเองมากขึ้นมีความอดทนต่อคนรอบข้างน้อยลงนะคะแล้วก็มีความอดทนเอาจริงเอาจังในเรื่องการงานบากบั่นต่อสู้การงานลดน้อยลงด้วยนะคะฟังดูแล้วเนี่ยชาวลัคนาราศีกุมจะอยู่ในจุดที่แบบ introvert มากขึ้นเนอะจะอยู่ในจุดที่แบบ ไม่อยากที่จะให้ใครรู้เรื่องของตนเองไม่อยากที่จะ เอาตัวเองเข้าสังคมไหนๆนะคะอยากจะอยู่ในจุดที่เป็น safe zone ของตนเองรู้สึกสะดวกสบายใจของตนเองแบบนั้นนะคะแล้วก็ไม่ได้อยากที่จะค้นหาความหมายในชีวิตนะคะหรือว่าพัฒนาชีวิตในด้านอื่นๆมากขึ้นในช่วงระยะ 4-5 เดือนนี้นะคะเพราะว่าเหนื่อยมามากแล้วในช่วงต้นปีนะคะ พอปลายปีจะอยู่ในจุดที่คุณอยากจะ จำศีลนะคะอยากจะให้เวลากับตัวเองมากขึ้นค่ะแต่ว่ามันจะมีสิ่งหนึ่งนะคะที่จะเข้ามากระตุ้นคุณทำให้คุณถูกขับเคลื่อนนะคะนั่นก็คือการที่มีราหูอยู่ในเรือนกระดุมพระนะคะพอมีดาวราหูอยู่ในเรือนกระดุมพระแบบนี้นะคะมันจะมีค่าใช้จ่ายมากมายในชีวิตที่คุณจะต้องรับผิดชอบหรือมีคนเข้ามาช่วยใช้เงินคุณเข้ามาเบียดเบียนเงินคุณหรือว่ามีเรื่องค่าใช้จ่ายที่มันเป็นค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมอื่นๆที่คุณจะต้องจับจ่ายออกไปเป็นเงินก้อนใหญ่ๆนะคะดังนั้นนะคะแม้ว่าคุณจะไร้เรี่ยวแรงแค่ไหนจะไม่มีพลังกายพลังใจในการทำงานไม่มีแรงไฟไม่มีความกระตือรือร้นอะไรก็ตามแต่พอราหูเข้ามาอยู่ในเรือนการเงินแบบนี้นะคะมันก็จะเป็นการเร่งคุณเพราะว่าเนื่องจากว่าเรื่องการเงินของคุณอยู่ในจุดที่ราหูค้นทรัพย์อยู่นะคะทำให้คุณเนี่ยจะต้องหาเงินมาใช้นะคะต้องมีเรื่องใช้เงินนะคะดังนั้นแม้ว่าคุณจะไร้เรี่ยวแรงพลังกายพลังใจไม่อยากจะทำอะไรใหม่ๆสิ่งอะไรใหม่ๆเพิ่มเติมแม้ว่าดาวเสาร์นะคะก็คือดาวคนลัคนาราศีกุมเนี่ยจะเดินถอยหลังทำให้คุณรู้สึกไม่มีพลังไม่มีเรี่ยวแรงไม่มีแรงไฟไม่มีแรงกระตือรือร้นทะเยอทะยานในชีวิตที่จะทำสิ่งใหม่มองหาความเจริญก้าวหน้าในชีวิตก็ตามแต่มันมีสิ่งหนึ่งนะคะที่จะทำให้คุณมีความกระตือรือร้นขึ้นมาทันทีในการหาเงินนั่นก็คือราหูเข้ามาอยู่ในเรือนการเงินของคุณทำให้เกิดราหูค้นทรัพย์การที่ราหูค้นทรัพย์แบบนี้ทำให้คุณมีภาระค่าใช้จ่ายการเงินที่สูงนะคะมีเรื่องที่ต้องจับจ่ายใช้เงินนะคะหรือมีคนเข้ามาช่วยใช้เงินมีคนที่คุณจะต้องดูแลนะคะทำให้คุณมีการใช้เงินที่เพิ่มเติมมากขึ้นไอ้จุดนี้แหละที่จะผลักดันคุณนะคะในการที่จะทำให้คุณมีพลังแรงใจ นะคะในการทำงานในการหาเงินนั่นเองค่ะมาต่อกันที่ชาวลัคนาราศีมีนนะคะชาวลัคนาราศีสุดท้ายแล้วนะคะที่จะได้รับอิทธิพลหรือว่าผลกระทบจากการที่ดาวพระเสาร์เดินโคจรถอยหลังนะคะเป็นระยะเวลา 5 เดือนเศษๆนี้นะคะโดยชาวลัคนาราศีมีนนะคะมีดาวพระเสาร์เนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะนะคะที่แปลว่าลาภผลผลประโยชน์นะคะความโชคดีความฟุกนะคะซึ่งชาวลัคนาราศีมีนนะคะก่อนหน้านี้นะคะคุณจะมีโอกาสดีๆในเรื่องการมีลาภผลผลประโยชน์นะคะมีคนเข้ามาช่วยเหลืออุปถัมภ์ทำให้คุณมีรายได้ที่เพิ่มมากขึ้นรายได้ที่พิเศษพิเศษมีช่องทางการเงินที่มันโชคดีเหนือคนอื่นเขามีความโชคดีในเรื่องการเงินที่ได้มาง่ายๆนั่นเองนะคะเพราะเนื่องจากว่าดาวเจ้าเรือนลาภะคือรายได้พิเศษหรือว่าลาภผลที่คุณควรได้เนี่ยมันมีการเดินหน้าอย่างรวดเร็วนะคะในตอนต้นปีที่ผ่านมาทำให้คุณได้เงินเป็นก้อนนะคะมีผลประโยชน์ที่ดีงามนะคะเกินความคาดหมายที่คุณหวังไว้นั่นเองนะคะแต่พอตอนนี้ดาวพระเสาร์นะคะคือดาวเจ้าเรือนลาภะเนี่ยเขามีการเดินถอยหลังนะคะการที่ดาวเจ้าเรือนลาภะเดินถอยหลังแบบนี้นะคะทำให้ผลประโยชน์ลาภผลที่คุณเคยได้ก่อนหน้านี้กำไรนะคะหรือว่าเงินพิเศษต่างๆที่คุณควรได้นะคะค่าคอมมิชชั่นนะคะหรือว่าค่านายหน้าหรือว่าเงินที่คุณรอคอยอยู่ว่าคุณจะต้องได้นะคะจากการที่คุณกระทำอะไรบางอย่างแบบนี้นะคะมันก็จะมีผลที่ได้น้อยลงหรือว่าไม่ได้ตามที่เขาเคยพูดไว้ให้ความหวังคุณไว้นะคะหรือว่าอาจจะได้ตามที่เขาพูดไว้ก็ได้แต่ว่าได้ช้าลงแบ่งจ่ายเป็นงวดงวดไม่ได้เป็นก้อนใหญ่ก้อนเดียวแต่อาจจะแบ่งชำระเป็น3เดือนนะคะกว่าจะได้ครั้งหนึ่งอะไรแบบนี้นะคะคือมีการยืดเยื้อในการจ่ายลาภผลของคุณนะคะหรืออาจจะมีการชะลอการจ่ายลาภผลหรือผลประโยชน์ที่คุณควรได้นะคะได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยเท่าเดิมหรือว่าได้ช้าลงนั่นเองค่ะหรืออาจจะเป็นไปในกรณีของการที่คุณมี connection นะคะหรือว่ามีเพื่อนฝูงหรือมีเส้นสายอะไรเนี่ยที่คุณเคยไปขอความช่วยเหลือที่พูดไว้ก่อนหน้านี้ว่าให้เขาช่วยมองช่องทางนี้ให้เขาช่วยติดต่อช่องทางนี้เพื่อที่จะทำให้คุณได้กำไรมากขึ้นหรือได้รับผลนั้นมากขึ้นนะคะคนที่เป็น connection ของคุณเนี่ยเขาอาจจะมีการที่ พูดยากขึ้นนะคะ ช่วยเหลือคุณน้อยลงนะคะหรือมีการให้ความร่วมมือยินยอมอนุมัติเซ็นสัญญาอะไรแบบนี้ช้าลงน้อยลงนะคะหรือว่ายากขึ้นนั่นเองค่ะหรือสำหรับชาวลัคนาราศีมีนบางคนนะคะที่เกิดการเปลี่ยนแปลงในชีวิตและมีการมองเป้าหมายใหม่ๆในชีวิตนะคะมีสิ่งที่อยากจะตั้งใจทำหรือว่าอยากจะประสบความสำเร็จใหม่ๆในชีวิตมองหาอะไรที่อยากจะทำให้มันสำเร็จในชีวิตแบบใหม่ๆอื่นๆที่เคยทำมาเนี่ยคุณจะมีความต่อสู้บากบั่นเพื่อให้เป้าหมายนั้นๆนะคะที่คุณตั้งไว้ประสบความสำเร็จมากๆในช่วงก่อนหน้านี้แต่พอดาวเสาร์เดินโคจรถอยหลังนะคะมันจะทำให้คุณ ชิลมากขึ้นนะคะ ความเอาจริงเอาจังในการสำเร็จเป้าหมายนั้นๆนะคะ มีน้อยลงนะคะ อาจจะมีการแวะเวียนให้ความสุขกับตัวเองมากขึ้น ให้ความสนใจในเรื่องอื่นๆในแต่ละเดือนมากขึ้นนะคะ คือก่อนหน้านี้คุณก็อาจจะตั้งเป้าเรื่องแบบอยากทำอย่างนู้นอย่างนี้แล้วมุ่งไปอย่างนั้นอย่างเดียว แต่พอตอนนี้นะคะ พอดาวเสาร์เนี่ยมันเดินถอยหลังมันก็ทำให้เรื่องความเอาจริงเอาจังในเป้าหมายมันน้อยลงและทำให้คุณมีความสุข เก็บเกี่ยวความสุขระหว่างทางมากยิ่งขึ้นนะคะ จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปพยากรณ์ดาวพระเสาร์โคจรถอยหลังนะคะ ช่วยเป็นกำลังใจให้ปริมทำคลิปออกมานะคะ โดยการกดไลค์คลิปนี้นะคะ กดติดตามช่องของปริมนะคะ หรือว่าคอมเมนต์สอบถามสงสัยอะไรนะคะ หรือว่าเป็นกำลังใจให้ปริมก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับทุกคนเลยที่คอมเมนต์ให้ปริมนะคะ เป็นกำลังใจให้ปริมมากๆเลยค่ะ